สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มื้อนี้เปลี่ยนเหอะสิมาเป็นหมอลำซิ่ง <laughs> เปลี่ยนมงเปลี่ยนใหม่อะไรจั่งใด ต้อนรับปีทรงปีเสือล่ะ ใส่กระเทียมโทนดองนะคะ ของกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ยำแซลมอนนะคะ ยำแซลมอนแต่แซบแต่แซบสดก่อนนะ นี่ใส่หอมแดง อืม ใส่ขึ้นช่ายค่ะ อืม อืม แซ่บ คือจะกินขึ้นฉ่ายสดจั่งใดบุค่ะ ดึกคือเก่าตีหนึ่ง ตีหนึ่งห้าสิบ หอมแดง หอมหัวใหญ่ค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็มี กระเทียมโทนดองค่ะ ของกินแซบแบบนัวๆเอง ผลิตภัณฑ์ของกินแซบแบบนัวๆค่ะ <laughs> อืม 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 ผัดก็แซ่บ คือจะกินขึ้นฉ่ายค่ะ ข้าวต้มมึงเด้เนาะ ข้าวต้มเลิศให้แน่เนี่ย อืม อืม มันเป็นการมันหยาบๆ อืม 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 คักมื้อนี้คักค่ะ มันกินยากยามกินบักหอมแดงนี่ล่ะ หอม หอมอืมหอมเขาไป หอมแขก มันขึ้นดัง หน้าผากรับทรัพย์ อืม ไปซื้อ ปลาแซลมอนมาอืม สามร้อยแปดสิบด้วยเนี่ย อืม รู้สึกว่าแพงขึ้นกว่าเก่าค่ะ หรือเป็นความรู้สึกไปเองวะหรือจั่งใด ต้องใจวาซาบิในเนี่ย จนว่า มันก็เลยหืนๆดัง แซ่บเลย คิดอยากเลยเนี่ย หอมปลอมมาคัก อืม ไว้ข้างหลังมันสิมีดาว กับว่าดาว อืม คักอยู่ คักไปอีกแบบนะคะ บางคนจะถามว่า คาวไหม สำหรับ ท่านใดไม่เคยทานอ่ะนะ แรกๆก็กินบ่เป็นคือกันค่ะ เป็นคาวๆ จนเงินเขากินได้จั่งใด กินไปกินมากอะ ก็ได้อยู่ถ้ากินแบบนี้แต่ถ้าสิกินคือเขาเจ้ากินจิ้มบักซอสซีอิ๊วบ่ได้บ่ได้ค่ะ ได้กับปริมาณหน่อย ใครน่าจะกินตำบักหุ่ง เนาะ กินตำบักหุ่ง หากินกูมือกินได้ ถามว่าเข้ากันดีบ่ตำบักหุ่งกับแซลมอนเพราะว่าอันเฮ็ดคลิปนะ ก็บ่ปานใด อืม เป็นจั่งใดเป็นมันๆจั่งใด อืม อันนี้พูดให้กันไม่ได้เด้ เพราะว่า มักไผมักมันค่ะ ถามว่ามักบ่ ก็บ่ปานใด แต่ดองก็แซ่บเด้อ ดองสิเป็นอีกจั่งหนึ่ง บอกความแท้ใส่กันนี่ล่ะความจริงเลย อืม ถ้ายำแบบนี้อร่อยอยู่ มันเครื่องหลายเด้ในตะไคร้นี่เด้ กระเทียมดิบกระเทียมโทนนั่นวะขึ้นทรงขึ้นสายปั้นในนี่อีกวาซาบิอีกกระเทียมนำเข้าไปอีกให้มันแบบ รสจัดๆก็สิชอบ ว่าสิลองเฮ็ดอันนั้นอยู่ค่ะส้มปลาแซลมอนไหม ปลาแซลมอนปลาส้มอะนะ มันๆเป็นตาแซ่บ น้ำจิ้มเป็นสีจั่งซี้เห็นบ่ใส่กระเทียมเนี่ยใส่กระเทียมเผ็ดกระเทียมหลายกว่าพริกหั้นนะ อืม น้ำลายเหี่ยบ่ เป็นมาบ่แล้ว อืม เป็นจั่งใดบุ นางสั้นเขาเนี่ย เป็นแบบว่า อยากกินอึดหืดอึดหัดเป็นแบบ อารมณ์นะคะ <laughs> อารมณ์มันต้องสวยเสมอไป ใส่เสื้อบักกะแรงสีม่วงนะคะมื้อนี้ คนถามเยอะเยอะอู้ยขอซื้อหน่อยค่ะ ซื้อมาจากตลาดแม่เธอ เขาซื้อมาจากตลาดนะคะ อืม ก็กระแสเอิ้นเธอเอิ้นฉันโอ้ ช่วงแรกเอิ้นหนูเด้อค่ะ เอิ้นหนู เอิ้นไปเอิ้นมาว่า โอ้ยเฒ่าสิตายแล้วมาเอิ้นหนู ฉันก็เครียดอยู่เด้ อืม ว่าฉันเฒ่า ฉันก็เลยเปลี่ยนใหม่ เอิ้นฉัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่เคารพผู้ใหญ่ที่อันนั้นนะคะ เคารพเหมือนเดิมค่ะ เคารพเหมือนเดิม ถ้ารู้ก็น้อมเนาะนอบน้อมนี่ล่ะ เว้านำคือเก่านะคะ แต่เว้าอิสระฉันซะไป ง่าย เออ ง่ายๆฉันโลด เอิ้นหนูก็ว่าฉันเฒ่าแล้ว จังเลย ส่วนเป็นคุณป้าคุณอะไร คุณยาย คุณลุงคุณตาหรืออะไร ก็น้อมคุณพี่ ก็นอบน้อมอยู่เหมือนเดิมนะคะ อืม เอานี่ แนวสิซื้อ ตั้งไว้ บ่ต้องขายจักเทื่อ เดี๋ยวสิบ่มีฮอดเงินซื้อค่า จ่ายค่าไฟแล้ว บัดของผู้อื่นขายให้ได้ ของเจ้าของบ่ขายแหม งึดบ่ เอ้ย อืม มันก็ตา ยำเนี่ย แซลมอนเนี่ย เจ้าอย่าไปใส่น้ำตาลหลายเด้อ ให้เป็นเปรี้ยวซะ เปรี้ยวนำๆเลย มันก็ตัด ตัดเลี่ยนตัดหยังได้ มันบ่เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเลยเนี่ย อืม ว่าอยู่คือเป็นหืนดัง ใส่วาซาบิหลายโพดแหม แต่สิให้เป็นคือเขานะคะ ไปซื้อแบบเป็นบักคอนโดแซลมอนกินกับอัน ไม่ได้แม่ อืม บ่ได้แล้ว ซื้อเนื้อมาก้อยดีกว่า <laughs> บ่ไหวเลย หมายถึงว่า แบบ มันเลี่ยนอะนะ อืม แต่ว่ามีประโยชน์เยอะมากเลย แซลมอนเนี่ย ฉันก็เป็นตัวลอยๆเนาะ ฉันบีบซิว เธอ เป็นหนาใหญ่ๆพร้อมล่ะ ใส่กิบ ก็สร้างมันเถอะ ความงามความยั่งยืนมันก็บ่จีรังเท่าความดีและความจริงใจต่อกันดอก เธอว่าฉันคักบ่ อาบน้ำซุมื้อก็บ่แม่นว่าสิขาวใสสะอาด เท่าจิตใจเราดอก <laughs> ไปซั่นล่ะ คันแข้ว พอก่อน ไปละ คักอยู่ มันดึกแล้วแหม มื้ออื่นสิไปทำงานนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ